ตามพระผู้ทรงสละชีพเพื่อข้า ข้าขอตามพระผู้ช่วยชีวิต เพราะได้ทรงพลีชีพเพื่อข้า ถึงสหายทิ้งข้าไม่เสียดาย ด้วยพระคุณข้าจะตามไป ถึงทางยากมีขวากและมีหนาม ข้าจะไม่มีใจคลาดคลาม เพราะพระองค์ทรงเดินไปข้างหน้า ทรงเหยียบย่ำนำทางให้ข้า ข้าขอตามพระผู้ช่วยชีวิต เพราะได้ทรงพลีชีพเพื่อข้า ถึงสหายทิ้งข้าไม่เสียดาย ด้วยพระคุณข้าจะตามไป หากจะมีมารร้ายคอยขัดขวาง คอยเหนี่ยวหน่วงอยู่ตามหนทาง ข้าจะระลึกถึงพระองค์ท่าน เพราะได้ทรงชนะหมู่มาร ข้าขอตามพระผู้ช่วยชีวิต เพราะได้ทรงพลีชีพเพื่อข้า ถึงสหายทิ้งข้าไม่เสียดาย ด้วยพระคุณข้าจะตามไป
ใครเห็นบอก
ค่ะขอให้พี่หนึ่งช่วยอธิษฐานเปิดแล้วก็นำได้เลยค่ะ ขอมอบเวลาให้กับพี่หนึ่งนะคะ พี่หนึ่งยังไม่ได้เปิดไมค์ค่ะพี่
ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าผู้สถิตสูงสุดในฟ้าสวรรค์ขอบคุณพระองค์ที่สุดที่พระองค์ทรงโปรดนำพาเราให้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพระองค์สำหรับปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ประทานให้เราได้มีชีวิตรอดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพระองค์สำหรับความรอดอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้เราทุกคนเมื่อเราหันกลับไปหาพระองค์เราก็จะได้พบกับสันติสุขและก็ความรอดที่ยิ่งใหญ่ ในวันนี้ขอพระบิดาเจ้าทรงโปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับพวกข้าพเจ้าในการที่จะรับฟังให้เราเข้าใจถึงคำสอนของพระองค์ความรักของพระองค์ที่เราจะได้คุยกัน ขอพระองค์ทรงโปรดนำพาและก็ยกโทษความผิดบาปทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกข้าพเจ้าด้วยขอฝากสิ่งสารพัดนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ให้พระองค์เป็นผู้ทรงนำขอบคุณพระองค์ที่ทรงฟังคำร้องทูลของเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน โอเคครับผมวันนี้เราก็ มานั่งคุยกันเรื่องพระธรรมมีคานะครับผมซึ่งพระธรรมมีคาเป็นพระธรรมที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับคือจะย้อน อดีตและก็ปัจจุบันและก็อนาคตมาปัจจุบันและก็อดีตนะครับผมซึ่งแต่ยังไงก็ตาม พระเจ้าก็สามารถที่จะให้เราเข้าใจถึงจุดประสงค์ของสิ่งต่างๆที่พระองค์จะบอกกล่าวผ่านทาง มีคานะครับผมทีนี้ เรามาดูว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อย่างไรสำหรับชาวอิสราเอลนะครับผม ในปี 777 ถึงปี 717 นะครับในช่วงก่อนคริสตกาลนะครับในช่วงของรัชกาลโยธามอาหัสและก็เฮเซคียาครับผม พระเจ้าก็ได้ทรงโปรดให้มีคาเป็นผู้พยากรณ์นะฮะตักเตือนชาวอิสราเอลนะครับผมซึ่งในตอนนั้นจะมีทั้งชาวอิสราเอลฝ่ายเหนือก็คือชาวสมาเรีย และก็ชาวอิสราเอลฝ่ายใต้ก็คือชาวยูดาห์ก็คือชาวกรุงเยรูซาเล็มนั่นเองครับผม โดยมีคาบอกว่า ได้เวลาแล้วที่ชาวสมาเรียจะต้องกลับใจเสียใหม่ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็จะต้องถูก พระเจ้าลงโทษนะครับโดย มีคาก็บอกกับชาวสมาเรียว่าจะต้องถูกโจมตีจากชาวอัสซีเรียแน่นอนครับผม แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ เป็นไปตามที่มีคาพูดนะครับแล้วมีคาก็บอกกับชาวอิสราเอลฝ่ายใต้ว่าให้ดูตัวอย่างของชาวสมาเรียนะถ้ายังไม่กลับตัวกลับใจอีก พระองค์จะต้องลงโทษแน่นอนครับผมเพราะว่ามีคาบอกว่าจะต้องถูกชาวบาบิโลนจับไปเป็นเชลยอะไรแน่นอนประมาณนี้ แต่ชาวอิสราเอลในสมัยนั้นก็มีความเย่อหยิ่งมีความคิดที่แบบ ใครจะมาทำอะไรฉันได้ฉันเป็นลูกหลานของพระเจ้าและอีกอย่างหนึ่งกองทัพบาบิโลนในสมัยนั้นถ้าเปรียบปัจจุบันก็เหมือนลาว ที่จะไปบุกประเทศจีนซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ลาวจะไปตีประเทศจีนแล้วก็ด้วยกำลังขนาดนั้นซึ่งอิสราเอลชาวอิสราเอลก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับผม แต่หลังจากนั้นไม่นานครับผม ก็ถูกโดนทำลายเหมือนกันนะครับผม สาเหตุที่พระเจ้าทรงพิพากษาลงโทษชาวอิสราเอลทั้งฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ทั้งสองนี้นะครับผมก็เพราะว่าสาเหตุมาจากว่าเขาได้ละทิ้งพระเจ้าได้หันไปทำบาปอย่างร้ายแรงนะครับผมและบาปเนี่ยได้ลุกลามไปทุกหย่อมหญ้าในอิสราเอลและก็ทุกเมืองนะครับผมและที่สำคัญที่สุดก็คือลามไปทุกสถาบันเลยในสมัยนั้นในสมัยของอิสราเอลนะครับไม่ว่าจะเป็นอันที่หนึ่งสถาบันการปกครองนะครับผมก็ได้มีการทุจริตทุกรูปแบบในการปกครองที่จะให้ได้มาซึ่ง อยากได้คือ ไม่ว่าวิธีทางไหนก็แล้วแต่เขาจะทำการทุจริตตลอดแล้วก็การว่าความการพิพากษาไร้ซึ่งความยุติธรรมครับผมเห็นแก่อามิสสินจ้างตลอดมีใต้โต๊ะ แล้วก็ทำลายคนจนคนยากไร้ไม่ให้โอกาสคนยากไร้อะไรเลยครับ สถาบันที่สองที่ลุกลามมาก็คือสถาบันทางด้านจิตวิทยาหรือทางด้านศาสนานะครับในสมัยนั้นก็ได้มีการละทิ้งพระเจ้าและก็หันไปกราบไหว้รูปเคารพนะครับผมแล้วก็ การมีผู้พยากรณ์เทียมเท็จเกิดขึ้นอย่างมากมายและที่สำคัญที่สุดก็คือการไหว้รูปเคารพที่เต็มไปหมดเลยและรวมไปถึงการเอาลูก บุตรหัวปีไปถวายพระบาอัลหรือว่าพระเทียมเท็จอะไรเหล่านั้น ซึ่งอันนี้สำคัญมากเราเป็นฉายาของพระเจ้าถ้าทุก เราเอามนุษย์ไปเผา นั่นแสดงถึงความแบบโหดร้ายทารุณที่สุดคือไม่มีคุณธรรมในจิตใจเลยครับผมทีนี้มาดูสถาบันที่3ที่สถาบันครอบครัวนะครับผมก็คือ ภายในครอบครัวแต่ละครอบครัวเกิดความแตกแยกมีความ ไม่เคารพซึ่งกันและกันมีการผิดประเวณีผิดศีลธรรมแล้วก็ ประชาชนทั่วไปก็ตอนนั้นก็คือนับถือศาสนาแต่เพียงเปลือกนอกไม่มีความจริงจังพระบัญญัติ10ประการของพระเจ้าลืมไปหมดเลยไม่ได้ประพฤติปฏิบัติไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามเลยก็คือเป็น ฝ่ายโลกเต็มที่ไปเลยนะครับผมถ้าเราจะสรุปความบาปตอนนั้นกับความบาปในปัจจุบันนี้เดี๋ยวอยากถามทุกคนว่าพอๆกันไหมครับผม น่าจะพอๆกันเนาะหรือไม่ปัจจุบันนี้อาจจะมากกว่าสมัยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราดูข่าวทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศหรือทั่วโลกก็มีพฤติกรรมแบบเดียวกันหมดหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่งบอกถึงว่าเป็นความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นอย่างมากนะครับผม แล้วก็เพราะฉะนั้นจำเป็นที่พระเจ้าก็จะต้องลงโทษครับผมพระเจ้าจึงลงโทษพิพากษาชาวอิสราเอลนะครับโดยถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนะครับผมอาจจะเป็นทาสไปเป็นทาสบ้างแล้วก็ ถูกฆ่าตายบ้างนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จับไปเป็นเชลยประมาณนี้นะครับผมนี่คือการดื้อดึงของชาวอิสราเอลที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าครับผมก็คือแบบหัวแข็งไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่เชื่อผู้พยากรณ์ที่พระเจ้าส่งมานะครับผมณจุดนี้ถ้าพระเจ้า ถ้าจริงๆแล้วณจุดนี้พวกอิสราเอลก็น่าจะรู้ว่าอะไรคืออะไรถ้าพวกผู้นำศาสนามีความจริงจังนะครับในการที่จะ ติดตามพระเจ้าอย่างจริงจังและสอนประชาชนให้รู้ถึงความรักของพระเจ้าแล้วเขาจะไม่ถึงจุดจบแบบนี้ครับผม จะไม่ต้องไปเป็นเชลยแน่นอนไม่ต้องไปเป็นทาสแน่นอนนี่ผลของการ ดื้อด้านไม่ยอมฟังนะครับผมที่พระเจ้าส่งผู้ตักเตือนมาครับ ทีนี้เรามาดูว่าอันที่สองก็คือความหวังนะครับผมแต่อย่างไร ก็ตามนะครับพระเจ้าก็ยังให้โอกาสเขาอยู่ให้มีความหวังโดยพระเจ้าตรัสผ่านมาทางมีคาบอกว่า ถ้าเรามีพระคัมภีร์ก็ลองเปิดไปดูนะครับในมีคาบทที่5ข้อ2ถึงข้อ3นะครับผมที่หมู่บ้านเบธเลเฮมก็จะมีกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับจะมาช่วยเขาให้ได้รับความรอดนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระเจ้าจะส่งมาช่วยกอบกู้อิสราเอลนะครับผม อันนี้พระเจ้าตรัสผ่านทางมีคานะครับผมบอกว่าแต่ยังไงก็ตามในการถูกลงโทษการพิพากษานั้นพวกเขาก็ยังมีความหวังนี่ก็เพราะคือความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเขาโดย ถ้าเขากลับใจมาหาพระเจ้าเขาก็จะได้รับความรอดอีกครั้งหนึ่งแต่ตรงนี้มันจะเป็นล้อเลียนกันระหว่างก็หมายถึงว่า ประมาณ700 ปีหลังจากมีคาได้บอกไปแล้วก็พระเจ้าก็ให้พระเยซูคริสต์มาบังเกิดที่หมู่บ้านเบธเลเฮมเพื่อที่จะช่วยพวกเขาเนี่ยให้รับความรอดนะครับผม และนี้ก็เล็งถึง การเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยนะครับตรงนี้ก็คือจะอธิบายว่า เมื่อพระ เยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่หมู่บ้านเบธเลเฮมแล้วนะครับผมเมื่อทุกคนกลับใจไปหาพระเจ้าทั้งชาวอิสราเอลหรือว่าชาวต่างชาติอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็จะได้รับความรอดนะครับผม และก็เมื่อพระเจ้าเสร็จไป เมื่อพระเยซูเสด็จกลับไปสู่สวรรค์นะครับผมและเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาครั้งที่สองทุกคนนะฮะที่ถ่อมตัวถ่อมจิตใจลงหรือวิสุทธิชนที่รับเอาพระผู้ช่วยรับเอาพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเขาก็มีโอกาสที่จะได้ไปอยู่แผ่นดินสวรรค์กับพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเตรียมให้กับทุกๆคนได้รวมทั้งชาวอิสราเอล original แล้วก็ชาวอิสราเอลฝ่ายจิตวิญญาณด้วยนะครับและก็ ใน 1,000 ปีที่เราอยู่บนสวรรค์นั้นพระเจ้าเราก็จะได้ร่วมทรงพิพากษากับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่าทำไมคนนี้ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ทำไมคนนี้ไม่ได้รับความรอดทำไมคนนี้ทั้งๆที่เป็นศาสนาจารย์ประกาศพระคำของพระเจ้าถวายสิบรถร้องเพลงพิเศษพระเจ้าทุกวันไม่ได้ไปสวรรค์ณเวลาคือต้องเข้าใจว่าขณะที่เรามนุษย์ทุกคนอยู่บนโลกแห่ง จะมีทูตสวรรค์ประจำตัวบันทึกว่าแต่ละคนทำผิดอะไรพูดอะไรมีพฤติกรรมอย่างไรอันนั้นก็คือจะถูกบันทึกไว้หมดและขณะที่เราอยู่บนสวรรค์พระเยซูก็จะทรงเปิดเผยให้เราเห็นว่านี่คือผลการกระทำของแต่ละคน เพราะฉะนั้น อันนี้คือเล็งถึง อนาคตข้างหน้าที่จะพูดที่อนาคตข้างหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือมีคาก็จะบอกไว้หมดเลยว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับ มีคาก็ได้พยากรณ์ถึงอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเห็นให้เราทราบแล้วว่านะครับว่าทำไมเราจะต้องกลับตัวกลับใจมาหาพระเจ้านะครับผม แต่พระเจ้าก็ยังยกโทษให้กับเรานะครับมีสองเหตุผลก็คือหนึ่ง ลักษณะของพระเจ้าคือผู้ใดเป็นเหมือนพระองค์ผู้ทรงยกบาปและอภัยและการล่วงละเมิดให้กับเราทุกๆอย่าง อันที่สองพระองค์ทรงสัตย์จริงและต่อยาโคบและ แสดงความเมตตาแก่อับราฮัมดังที่พระองค์เคยปฏิญาณไว้แล้วนี่คือเหตุผลสองประการที่พระองค์ ทรงเมตตาต่อมนุษย์ทุกคนบนพื้นโลกแห่งนี้รวมทั้งอิสราเอลในสมัยนั้นและก็ปัจจุบันด้วยนะครับผมอันนี้คือความหวังเราก็ยังมีความหวังอยู่นะครับถึงแม้ว่าเราจะถูกลงโทษแล้วแต่พระเจ้าก็ยังให้โอกาสให้ความหวังกับเรา อันที่สามก็คือการฟื้นฟูครับผม เมื่อมีความหวังไหนพระเจ้าก็เปิดโอกาสให้เรานะครับผมได้ประทานโอกาสอันดีที่จะให้เราได้ฟื้นฟูจิตวิญญาณกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งมีคำถามว่าพระเจ้าต้องการอะไรจริงๆพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลยไม่ว่าจะเป็นเราจะถวายแกะแพะวัวไก่นกเขานกพิราบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการแต่ที่พระเจ้าต้องการก็คือให้ดูในมีคาบทที่6ข้อที่8นะครับสิ่งที่พระเจ้าต้องการคืออะไรอันที่หนึ่ง ให้เรากระทำความยุติธรรมไม่คดโกงไม่ฉ้อโกงไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างปกครองกันด้วยความยุติธรรมมีความเสมอภาคซึ่งกันและกันนะครับผมแต่ก็ข้อที่2ก็คือพระเจ้าต้องการให้เรามีความรักความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันคือ เป็นไปตามมาตรฐานของพระเจ้าก็คือให้เรารักซึ่งกันและกันจาก2ข้อนี้ที่พระเจ้าต้องการสรุปออกมาได้เป็น1รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองนะครับผม นี่คือข้อใหญ่ของพระบัญญัติของพระเจ้าที่สรุปมาย่อนะครับ ต่อไปอันที่3ที่พระเจ้าต้องการก็คือให้เราดำเนินชีวิตด้วยกันไปกับพระองค์ด้วยจิตใจที่ถ่อมลงจงรักภักดีต่อพระองค์ซื่อสัตย์ ต่อพระองค์นะครับผมข้อนี้สรุปออกมาได้ก็คือว่า1รักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจนะครับผมโดย มีความซื่อสัตย์ต่อพระองค์และก็รักพระองค์อย่างจริงจังครับผมอันนี้ก็คือสรุปออกมาได้เป็นก็คือตามนี้นะครับผมแล้วก็ ทีนี้ก็จะเสริมด้วยนิดหนึ่งครับผมว่าจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราก็คือนะถ้าเราลองไป ดูในสดุดีบทที่51ข้อที่17นะครับผมในที่นี้ได้บอกไปว่าเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงรับได้คือจิตใจที่ชอกช้ำจิตใจที่สำนึกผิดแล้วก็ และชอกช้ำนั้นโอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงดูถูกเลยเห็นไหมครับผมพระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักความอดทนทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์อดทนเพื่อประชากรของพระองค์ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือว่าชาวต่างชาติ พระองค์ไม่เคยที่จะแบบคิดรังเกียจเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้น ก็ยังคงให้อภัยเราอยู่ตลอดเวลาและก็ให้เราหันกลับไปหาพระองค์และก็คืนดีกับพระองค์ดังเดิมครับผมข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ใน วันนี้นะครับผมก็คือ อิสราเอลนะครับเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าการละทิ้งพระเจ้าจิตใจที่แข็งกระด้างดื้อด้านผลจะเป็นมาอย่างไรนะครับผมพระเจ้าให้โอกาสเราให้สิทธิเสรีภาพเราว่าเราควรจะเลือกอะไรระหว่างพระเจ้ากับฝ่ายโลกหรือ แห่งความมืดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เราเลือกอะไรนะครับสองอย่าง จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะตัดสินใจรู้ได้แล้วว่าคือถ้าเราเลือกพระเจ้าเราจะได้อะไรถ้าเราเลือกฝ่ายตรงข้ามเราจะได้อะไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมรับผลที่ตามมาที่เราเลือกว่าโอเคเราเลือกแล้วนะเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถ่อมตัวถ่อมจิตใจลงแล้วก็สารภาพความผิดบาปกลับใจอย่างจริงจังหันกลับมาหาพระเจ้าได้ทุกเวลานะครับผมพระองค์ยังคอยเราอยู่นะครับเหมือน บุตรน้อยที่หลงหายไปครับผมพ่อก็ยังคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่บุตรจะมาก็นั่งคอยวันแล้ววันเล่าเช่นเดียวกับพระบิดาของเราที่อยู่ในสวรรค์ที่พระองค์ทรงคอยรออยู่ทุกเวลาที่จะให้เรากลับใจมาหาพระองค์นะครับเพียงแค่เราหันมาหาพระองค์พระองค์ก็ยินดีต้อนรับทุกเวลานะครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามทุกคนก็คือว่าจะมีใครอีกไหมในโลกนี้ในจักรวาลนี้จะเสมอเหมือนพระองค์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ครับผมลองคิดดูนะครับจะมีใครที่จะดีเท่ากับพระเจ้าองค์นี้แล้วมีอีกไหมในโลกนี้ ก็อยากจะฝากทุกคนว่า ไม่มีอะไรมากคือให้เรากลับมาหาพระเจ้าไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานไหนสถานการณ์ใดก็ตามถ้าเรามีพระเจ้าเป็นหนึ่ง เราก็ชนะไปแล้ว 100% ครับผม ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกคนนะครับผม ก็ช่วยเสริมไปได้อาจารย์ดานทิพย์ช่วยเสริมไปได้นะครับผมขาดตกบกพร่องตรงไหนครับผม
ขอบคุณมาก ครบถ้วนค่ะพี่หนึ่งขอบคุณมากค่ะที่คำหนุนใจนะคะในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ ที่โดดเด่นมีหลายข้อมากเลยนะคะมีอยู่คำหนึ่งที่ใช้กับพระเยซูคริสต์อยู่ใน มีคาบทที่2ข้อที่13นะคะก็คือพระองค์ผู้ทะลวงเปิดทางจะขึ้นหน้าพวกเขาพวกเขาจะทะลวงผ่านประตูเมืองพวกเขาจะออกไปทางนี้ประชากรของเขาทั้งหลายจะเสด็จนำหน้าพวกเขาคือพระยาเวห์จะทรงเป็นหัวแถวพวกเขานะคะอันนี้ก็คือพระเจ้าจะเป็นผู้ที่นำหน้าเรานะคะก็เลยทำให้นึกถึงข้อพระคัมภีร์ที่ว่าจงขอแล้วจะได้จงหาและจะพบจงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่านเมื่อก่อนท่องพระคัมภีร์ข้อนี้ก็คือเวลาเคาะก็คือมันเหมือนกับว่าพระเยซูอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วก็จะเป็นผู้เปิดประตูแต่ในข้อนี้ก็คือว่าเราเคาะเสร็จแล้วก็พระเจ้าก็คือพระเยซูไม่ได้อยู่ข้างในนะคะแต่พระเยซูจะเป็นผู้ที่พังประตูให้กับเรานะคะก็คือทะลวงประตูเข้าไปอันนี้คือวิธีการที่พระองค์จะช่วยกู้ผู้ที่เหลือทั้งหลายนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เตือนสติของเรานะคะอยู่ในมีคาบทที่3ข้อที่11นะคะ จะอ่านประมาณตรงกลางของข้อนี้นะคะถึงกระนั้นเขาทั้งหลายยังอิงพระยาเวห์และกล่าวว่าพระยาเวห์สถิตท่ามกลางเราไม่ใช่หรือ ไม่มีความหายนะอะไรเกิดขึ้นแก่เราได้อันนี้คือทำบาปแล้วยังอ้างว่าพระเจ้าอยู่กับเราจะไม่มีสิ่งชั่วใดๆหรือไม่ดีเกิดขึ้นกับเราอันนี้ก็คือข้ออ้างของคนที่ยังสนุกกับการทำบาปแต่ว่าอ้างว่าพระเจ้ายังอยู่กับเรานะคะ โอเคอีกข้อหนึ่งอยู่ในมีคาบทที่4นะคะ ข้อที่2นะคะมีคาบทที่4ข้อที่2ได้กล่าวไว้ว่า มาเถอะให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระยาเวห์และยังพระนิเวศแห่งพระเจ้าของยาโคบแล้วพระองค์จะทรงสอนวิถีของพระองค์แก่เรานี่ก็คือเรามาหาพระเจ้าเพื่อจะเรียนรู้ทางของพระองค์นะคะเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตได้นะคะอีกข้อหนึ่งก็คือมีคาบทที่4ข้อที่5นะคะเพราะว่าชนชาติทั้งหลายต่างก็ดำเนินในนามแห่งพระต่างๆของตนแต่เราจะดำเนินในนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นนิจสืบๆไปนะคะเราจะดำเนินชีวิตในนามของพระยาเวห์ของเราหมายว่าคนอื่นจะดำเนินชีวิตในนามของพระชื่ออะไรเราไม่รู้นะคะเวลาประสบอุบัติเหตุแล้วก็รอดมาเขาจะถามว่า ห้อยพระองค์ไหนรูปไหนใช่ไหมอย่างเราอ่ะมีความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขโอ้ยห้อยพระไหนไม่ได้ห้อยอะไรแค่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์นะคะเดินในนามของพระองค์นะคะ โอเคมีอีกหลายๆข้อที่พี่หนึ่งได้อ่านไปก็คืออ่านแล้วก็สบายใจอ่านแล้วก็มีความสุขนะคะ โอเคแล้วก็อีกข้อสุดท้ายที่อยากจะแบ่งปันก็คืออยู่ในมีคาบทที่7นะคะข้อที่7นะคะมีคาบทที่7ข้อที่7แต่สำหรับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะมองดูพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะเฝ้าคอยพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าจะทรงฟังข้าพเจ้าอันนี้ก็คือว่า ก็คือมีคา พูดออกมาว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคือรู้ว่าพระเจ้าจะลงโทษจะสิ่งชั่วร้ายต่างๆจะเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างฉันก็ยังจะรอคอยพระยาเวห์ก็คือมีความสุขแล้วอ่ะมีพระเจ้าอ่ะไม่กลัวอะไรแล้วจะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็เลยกลับมาจบที่ข้อความที่ว่าพระเจ้าก็คือเป็นแหล่งของชีวิตนะคะเรามีชีวิตและเรารู้สึกว่าไม่อยากตายนะคะในขณะเดียวกันเราเห็นคุณค่าของชีวิต เพราะว่าเรามีสติ พร้อมปัญญานะคะและเราก็มีความชื่นชมยินดีขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ขอให้ ครูสมินาช่วยอธิษฐานให้เราได้ไหมคะวันนี้
ร่วมใจอธิษฐานนะคะ พระบิดาเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ขอบคุณพระองค์สำหรับ เวลานี้ที่พวกเราได้มาร่วมศึกษาพระคำของพระองค์ จากหนังสือมีคา พระบิดาเจ้าพระองค์ได้ ส่งผู้พยากรณ์ได้ตักเตือนคนอิสราเอล ในสมัยนั้น ยังไงก็ ข้อความเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ เตือนเราด้วยเช่นกันพระบิดาเจ้าพระคำของพระองค์ เหล่านี้เราอยากเข้าใจแล้วก็เราอยากจะ ให้เป็นสิ่งที่เรายึดมั่น ก่อนอื่นขอพระองค์ยกโทษความผิดบาปต่างๆที่เราได้กระทำไป แล้วก็ชำระจิตใจของเราโปรด ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราที่เราจะได้เข้าใจพระคำของพระองค์ แล้วเราก็จะได้ ศึกษาเพิ่มมากมากขึ้นด้วยความรัก และก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มความรักในพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้น ความเชื่อในพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้น พระบิดาเจ้าโปรดช่วยเหลือพวกเราทุกคนที่เรามารวมกัน ศึกษาพระคำของพระองค์ร่วมกันในวันนี้ ในหนังสือมีคาเล่มนี้สอนอะไรพวกเรามากมายพระบิดาเจ้า ในสิ่งที่ไม่มีความหวังในสมัยที่อิสราเอลเสื่อมศีลธรรมเสื่อม พระองค์ก็ได้ส่งพระเยซูมาสถิตอยู่ท่ามกลางเขา ให้ความหวังแก่เขา พระบิดาเจ้าพวกเราเช่นกัน ถึงแม้เราไม่ได้อยู่ในสมัยพระเยซู แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พระบิดาเจ้าอันนี้เป็นความหวังของเราที่สักวันหนึ่งเราอยากจะได้อยู่กับพระองค์ ขอพระองค์โปรดนำโปรดช่วยพวกเราทุกๆคน ทุกสิ่งที่เรากระทำทุกสิ่งที่เราพูด ทุกสิ่งที่เราประพฤติให้เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติยศแด่พระองค์ และก็เป็นสิ่งที่จะเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้ พระบิดาเจ้าโปรดอวยพรพวกเราทุกๆคน เพื่อเราจะได้เป็นแสงสว่างในครอบครัวของเรา และก็แผ่ไปยังที่อื่นได้ โปรดอวยพรพวกเรา การที่เราศึกษาพระคำของพระองค์ เป็นโอกาสที่ดีที่เราเรียนรู้ถึงความรักของพระองค์มากมากยิ่งขึ้น พระบิดาเจ้า ขอบคุณสำหรับกลุ่มที่เราได้มาร่วมกันศึกษาพระคำของพระองค์ แล้วก็ขอพระองค์โปรดใช้พวกเราทุกคนให้เราเป็นแสงสว่างแผ่ออกไปอีก โดยลำพังตัวเราเราไม่สามารถทำได้ในอดีตเราพยายามที่จะพึ่งพาตัวเอง แต่แล้วทุกอย่างเป็นสิ่งที่สูญเปล่า ตอนนี้เราพึ่งในพระองค์ อยากให้องค์พระองค์อยู่ในเราช่วยเรานำเรา เพื่อที่สิ่งที่เราทำต่างๆ จะได้สำเร็จลุล่วง และก็เป็นสิ่งที่เป็นแสงสว่างไปยัง เป็นการนำข่าวพระองค์ด้วยพระบิดาเจ้าโปรดอวยพรโปรดสถิตอยู่กับพวกเราทุกคน ขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
ค่ะขอบคุณพี่หนึ่งแล้วก็ขอบคุณครูสมินาสมัครคำอธิษฐาน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ หนังสือเล่มต่อไปนาหูมใช่ไหมคะ รู้สึกว่าค่ะ แล้วก็อาจารย์กุ้งจะเป็นคนนำในพรุ่งนี้ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ